รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะมาวันนี้เรามาพบกับเจ้า ISUZU DRAGON นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2008 นะครับปั๊มสายอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นออโต้แท้โรงงานนะครับเครื่องดีก็สีดีนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับสีสันโดยรวมถือว่าดีนะครับมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับล้อแม็กสวยนะครับจัดทรงมาดีนะครับรถคันนี้นะครับ หลังคาดีนะครับสีไม่มีปูดไม่มีแตกไม่บวมนะครับเครื่องดูง่ายนะครับแห้งๆนะครับห้องเครื่องมันดูง่ายนะครับรถคันนี้มองง่ายเลยทีเดียวนะครับอุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ คานหน้าเดิมนะครับเพจเดิมหมุดดำนะครับมองง่ายรถคันนี้คานหน้าไม่กระเด็นนะครับไม่มีโดนแรงแน่นอนนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แท้โรงงานนะครับแอร์เย็นเพียงเพาะนะครับเน้นย้ำนะครับใครหาอยู่นะครับคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับคอนโซลหน้าสวยนะครับพวงมาลัยเดิมนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับไม่ขาดนะครับทั้งเบาะนั่งนะครับและเบาะแคปหลังนะครับ ภายในนี่ถือว่าสวยเลยนะครับ แผงประตูค่อนข้างดีนะครับไม่ยับไม่ย่นนะครับรถตัวนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ดูง่ายนะครับรถคันนี้นะครับมองกันง่ายๆนะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 139,000 บาทนะครับสามารถนะครับโทรต่อรองกับทางเจ้าของเขาโดยตรงเลยนะครับผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับโทรสอบถามราคาสอบถามสถานที่ก่อนออกเดินทางได้นะครับรถคันนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับซอยวัดไร่ขิงนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้แนะนำรถแบบนี้ชี้เป้ารถแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับสำหรับคันนี้ไว้เท่านี้กับnano okนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ